ມາ
ເຂົາ
ເຫັນແລ້ວ
ເອົາມືຊົມເຊີຍມາພີ່
ອຸ້ຍ
ເຂົາເຈົ້ານີ້ລັກມາ ເປົ່າເຄ້ກໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ເພິ່ນກໍຊິເມືອບໍ່ແຮງ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າເປົ່າເຄ້ກເຈົ້າ.
ບໍ່ແມ່ນ ອັນ ບໍ່ແມ່ນຕອນທີ່ຫັ້ນ ໄປຊື້ມາແລ້ວເຄ້ກເນາະ ບັດນີ້ເພິ່ນມາ ໂອ້ຍ ງານວັນເກີດແມ່ ເຈົ້າຊິເປົ່າເຄ້ກ ເຈົ້າມາບອກວ່າວັນເກີດເພິ່ນ ມາຢູ່ພຸ້ນ ມາເຮັດເລີຍ ເອົ້າ
รักที่ถูกลอยแพ ดวงมันเลยแย่กันใหญ่ เมื่อที่อกแตกตาย เมื่อรักพี่พ่าย ใจเป็นแผล ซึ้งแล้วคนดี น้องปล่อยรักพี่ลอยแพ เลยหันหลังให้แล ได้สีทอง รักที่ถูกหลอกลวง น้ำตาแทบร่วงแทบ นี่แหละคนหลอกคน รักพี่จึงหยุดเลยน้อง ก่อนบอกใจเดียว น้องกลับไม่เลี้ยวมามอง ไปหลงเก๋งสีตรอง จึงลืมห้วยน้องลืมนา เสี่ยงดวงไปถึงซาอุ ยกมือสาธุ หมดหน้าหมดไร เกือบจะบินไปตาย เกือบรักไม่ได้กลับมา โดนหลอกเอาไปลอยแพ อนาถใจแท้ชะตา น้องกลับคืนบ้านนา ความรักยังมาหลุดลอย รักเมื่อถูกหักหลัง พี่เองต้องนั่ง เรื่องจะกลับดีคืน ให้หวานสดชื่น มีน้อย ซึ้งแล้วใจคนที่น้องไม่สนใจคอย เป็นพ่อหนุ่มนายร้อย มาจอดเก๋งคอยทุกคืน
ເພງດຽວກໍຮ້ອງ ໃຫ້ແມ່ມີຮ້ອງກ່ອນເດີ
ເພງດຽວ
ເພງດຽວກໍ
เพลงเดียว
เพลงเดียว เพลงเดียว
มาลองซอยกูที่หน้า
เจะเคยได้ยินหมดสายยาทางเพลงเดียว
เพลงแล้วสิห้องคือกูเกิดมีกรรมแล้ววะ
เออ
เพลงหยัง
เพลงกูเกิดมามีกรรม
เพลงกันอันเดียวหาแล้วหักน้องต้นเมาอันเดียวนะเจ้าบ่เพลงน้อง
เออ น้องตอนเมา
ก็มันได้แต่ตอนนั้น
ออกเลยนะแต่ข่อยยังบ่ได้พวกเพลงแต่เพลงเดียว
บ่ได้เสียร่างนึง
บ่เอาคือ
ต้องซอกคนนี้ที่เป็นลูกเคย
พอเพลงนี่ขึ้นปุ๊บคนลุกบุบับบุบับโดดว่าย่างออกคือตั้งตั้ง
เสียบ่
อืม
ไอ้ดมของน้อง
ผมก็งา
น้องอมของอาย
โอ้ยสัญญา
โอ้ยโอ้อันน่ะ
สัญญาด้วยแม่เด้อ
สิเวลา
ขอเพลงน้องดมนะ
พอเพลงไอ้ดมเครื่องนมงม เพลงหยัง
โอ้ยขั้นมือไผเดจะเอาเงินมาให้เนาะมื้อนี้
มื้ออื่นที่เสียเงิน
เนี่ยอย่าว่าจะได้โต๊ะคน
เอามื้อนั้นคุย 3 ตันนะ
จะได้โต๊ะ
คุย3ตันของว่าคนสมาคันมือไผสิเสียเงินบ่ไม่ใส่นอ
โอ้ ได้ดีหรอ
สามพัน
เออได้อีหลีไหน
สัญญาโอ้สัญญา
มีเงินนะ
เป็นสัญญาแม่
งานรถไฟ
แสดงว่า
มาแซ่กระทานะเฮ้ย
เมื่อแรกมีโอกาสโทรว่าสั่งคุยบ่จ้ะ
มื้อสิลงไปยังว่า โทรศัพท์ซื้อใหม่นี่ลากมาบ่จ้ะ
ฮะ
นี่
โอ้ยดังตะรน
ไปได้
เดี๋ยวเสียให้ได้ถ้าเรามันมีประวัติแม่ แซ่ในตู้เย็นเป็นคือแซ่ในตู้ซักผ้า
ตัวเก่าไปทิมใช่เลยตัวเก่า
ฮะ ไปอยู่เนี่ยเอาเลย
เอาไปเทิร์นเอาไหมเอ่ย
แอบจะได้เพลงเขาอยู่กันมาอยู่คนนี้
มันหลอกสดไปเลยนะ
คุณน้องคุณนั่งเศร้าเมื่อยกันนั่งเศร้าเมื่อย
สัญญาณก็บ่มา
สัญญาณบ่ทันมี
เดี๋ยวเบียร์ก็ที่ถาสัญญามา
ใช้ไฟฟ้าบ่เรื่องนี้
เพิ่นใส่เสื้อไม่ผ่ายบ่
โอ้ยเมื่อแต่ก็ยังอีกตามหมู่เฮ้ย
เอาจะบ่เมิดแต่มันจะเมิดที่เนาะ
เนี่ยมันแม่ตามไม่มีใจ
ดอกหนึ่งมูสันจงลอง
ยามฉันที่สู้บ่เมิดแต่โดน
อาจารย์ท่านสิสูงแห้งตลอด
โอ้ให้ลูกในรถจอกไง
บ่แม่น อาจารย์ท่านที่สูงกว่าจ้ามากินเบียร์เขาคนบ่หูใจกันนี่แล้วบอกอย่ากินมื้อนั้นโอ้ยละมวนไหนเพราะว่าแล้วมีคนหูใจแล้วเด้
ผู้ใดบอกมาเบิ่งผู้ใด
พูดได้
สาว
พูดได้
ผู้ใด
พูดได้
ผู้ใดกูคือบู
พูดได้เองนะบัด โมแมนนี่มันจอกไงเบิร์ดมันก็ยังไง
บอกว่า
เพิ่นจะเป็นผู้เคยแต่
โอ
โอ้
้
ย
สบาย
เอาเรื่อง
บอกว่า
กินดอกกินเหล้าหมดอ่ะ
กินเอากินเอา
อืม
นี่จอกมัน
เฮ้ยแต่เขากำพิรุธได้เด้อ
จอกมันใหญ่ เดี๋ยว
กำพิรุธได้เองมา
ลองเสียในเรื่องนะ
ຈັກພວກ
ນີ້
ຈະພວກໄດ້ຢູ່ນອກພຸ້ນເດ້
ໄປໄປບໍ່ວ່າ
ສຽງເຈໃຫຍ່ໃຈດີມາຈາກເມືອງເຊກອງເຮົາວ່າຊັ້ນເນາະ. ແລ້ວພວກເຮົາສະມາກີຈະເປັນກຽດໃຫ້ແກ່ສີ່ຫ້ານາງສາວເຮົາວ່າຊັ້ນເນາະ. ນາງສາວກັບນາງສາວໃນໂຕຂອງທ່ານເອງວ່າຊັ້ນເນາະ. ຜູ້ສຶກສາເສຍເວລາ ປາກົດກາຍຕົວແສງສະຫວ່າງເດີວ່າຊັ້ນ.
ຢ່າສອນຫຼາຍ ນີ້ຂ້ອຍເຄີຍເວົ້າຈົນຈັກເອັສນີ້ຈົນເວົ້າໄດ້ນີ້ແຫຼະ.
ຄົນໃຈລອຍຂໍເວລາພີ່ວ່າງ ລໍ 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 ຈອດໄວ້ລົງມາ ຄິດເຖິງສາວບ່າວແລງເຊົ້າ. ເປັນຂອງເຮົາເຖິງສິບເປີນເນາະ.
ໃຫ້ພົນເພງໜຶ່ງ ເກັບສຽງ ເກັບສຽງ
ເກັບສຽງ ເກັບສຽງເດີ. ແລ້ວຕໍ່ໄປຈະໄດ້ແກ່ໄອ້ໜຸ່ມໄປສະນີເຮົາວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໄອ້ໜຸ່ມນົກເຈົ້າ
ຕັດສິນໃຈເດີ ໃຈເດີ ຢ່າສູ່ໄປລະເມີ ຢ່າສູ່ໄປກິນນຳ ປ່ອຍມັນໄປຕາມກຳ ຕາມບົດເພງກຳນົດໄປ ໃຫ້ມັນໄຫ້ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ໄດ້ໃຈສະເພາະຜູ້ດຽວ ໃຫ້ເຈົ້າປ່ອຍເດີເຂົ້າໄປ ອົດສະເດີໃຈເດີ ນຶກວ່າເຂົາຕາຍແລ້ວ ນຶກວ່າເຂົາຕາຍແລ້ວ. ອີແຕນເມືອລະເດີ ອີແຕນເມືອລະເດີ.
ບໍ່ ເອົາຕື່ມບໍ່?
ລືມເຂົາເສຍເຖີໃຈເອີຍ ລືມເຂົາເສຍເຖີໃຈເອີຍ ຢ່າເດີຮັກເຂົາອີກຕໍ່ໄປ ເຂົານັ້ນບໍ່ຮັກເຮົາ ເຮົາຊິທຳລົງໄດ້ ໃຫ້ໃຈຈົ່ງລືມເຂົາສິ້ນເສຍທີ ລືມເຂົາໃຫ້ສິ້ນຈາກໃຈ ລືມເຂົາໃຫ້ສິ້ນຈາກໃຈ ເຈັບໄປມັນໜັກຫົວໃຈແທບຈະຂາດ ໃຫ້ເຂົາປ່ອຍເສຍທີ ຊາດນີ້ຂໍປ່ອຍເຂົາໄປ ສຸດອາໄລຫົວໃຈແທບຈະພັງ ເປັນຫຍັງກໍເປັນໄປຕໍ່ ຍັງອາວອນໃນສິ່ງ ເກີດເປັນຄົນເຮົາຕ້ອງ ແນວໃດ